กลัวความสูงแต่ก็ขึ้นที่สูง ชอบกินเหล้าแต่ก็ยังเข้าวัด มีเมียน้อย แต่ก็รักเมียหลวงที่สุด สิ่งที่ย้อนไปย้อนมาทางจิตของมนุษย์ เกิดขึ้นเพราะ จิตนั้นทำไปตามความเพลิดเพลินทางกามคุณห้า คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เป็นสิ่งที่ยั่วยวนให้จิตใจมนุษย์นั้น มีการถูกผัสสะกระทบ เข้าทางจิตสังขารปรุงแต่ง ทางอายตนะทั้งหก เมื่อกระทบแล้วรับรู้เข้ามาในจิต สิ่งที่เพลิดเพลินนั้น ถึงแม้รู้ว่ามันผิด แต่มันเพลิดเพลินสนุกดี ไม่มีอะไรขวางกั้นกิเลสได้ นอกเสียจากสติ สติสัมปชัญญะ เมื่อมีมาก ย่อมป้องกันเป็นเหมือนกำแพงชั้นยอด ไว้ป้องกันกิเลสที่เข้ามา ฝึกสติด้วยมหาสติปัฏฐานสี่ เมื่ออยู่ที่สูง ก็รู้ว่ามันสูง เมื่ออยู่กับความอยาก ก็รู้ว่ามันอยาก สิ่งที่เกิดขึ้นรู้ตามความเป็นจริง อาตาปีสัมปชาโนสติมา เพียรเผากิเลสด้วยสติ เดินธรรมเชียงใหม่ วัดพระธาตุดอยสุเทพ